สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang มีรถสวยๆ มารีวิวอีกแล้วค่ะ เป็นรถ Toyota Vios 1.5e ปี 12 นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ เลย ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใด ๆ เลยนะคะ มาถ่ายรีวิวให้ทุกคนได้ดูก่อนเลยค่ะ ว่าเพชรยนต์ของเราคัดรถเกรด A มีคุณภาพ แล้วก็ราคาถูกมาให้คุณลูกค้าทุกคันเลยสำหรับคันนี้นะคะ ราคา 269,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดเข้ามาน้อยนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจองไว้ก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปรับสภาพนะคะแล้วก็สปารถให้ใหม่เลยค่ะ ไฟหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะทำการขัดให้ใหม่เช่นกันค่ะ ก็จะได้รถคันใหม่นะคะ สวยๆไปขับเลย ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กขอบ 15 ยางปี 19 นะคะ แม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานเลยค่ะ โครงสร้างด้านในนะคะ โครงสร้างเดิมไม่มีการปรับเปลี่ยนนะคะ หรือว่าตัดต่อมาแน่นอนค่ะ เจ้าของเดิมนะคะ มีการติดฟิล์มแล้วก็คิ้วกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ กระจกแท้จากโตโยต้าทุกบานนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนกระจกมาเลยค่ะสำหรับคันนี้ ในส่วนของด้านในนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีเบจแบบนี้เลย เบาะก็อาจจะยังไม่สะอาดนะคะ แต่เดี๋ยวทางเราจะทำการสปาให้คุณลูกค้าค่ะ ภายในนะคะก็จะมีเป็นคู่มือมาให้ค่ะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าค่ะ น็อตซอกประตูนะคะ ไม่มีขยับเลย ในส่วนของเพจรถปีรถนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนค่ะ น็อตซอกประตูต่างๆนะคะ ก็เดิมๆเลยค่ะ คันนี้ไม่ใช้งานไปประมาณ 180,000 นะคะ ราคา 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถมือเดียวนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ มาเร็วไปเร็วแน่นอนค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆเลยค่ะ คนตามหาเยอะมาก ด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นเซ็นเซอร์ 2 จุดนะคะ ติดเซ็นเซอร์ 2 จุดมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ มีชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคัน แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยค่ะ โลโก้ต่างๆนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจน รถสวยนะคะ รถสวยมากๆเลยคันนี้ ถ้าปรับสภาพนะคะ ก็คือใหม่มากๆเลยค่ะ อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อาจจะยังไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่ค่ะ ในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ เบาะนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลย เดิมๆทั้งคันนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD FM นะคะ แล้วก็แอร์แบบอนาล็อกค่ะ แล้วก็มีลิ้นชักตรงกลางนะคะ ด้านบนนะคะยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลย รถสวยนะคะ รถสวยมากเลยคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะ 4 สูบ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ไม่มีไหลไม่มีเยิ้มเลย คานหน้านะคะ ก็ไม่มีคดงอเลยค่ะ รับประกันนะคะ ว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอน น็อตนะคะ ที่ฝากระโปรงไม่มีขยับเลยค่ะ แผ่นปิดใต้เครื่องนะคะ ก็ยังคงสภาพดีอยู่เลยค่ะ เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยังกลมๆอยู่เลย ยังเห็นได้ชัดอยู่เลยนะคะ พอได้ไปพร้อมใช้งานเลยค่ะ ของเราจะทำการ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถใช้งานราคาถูกคัดเกรด A นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ คันนี้รถสวยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะคะ มาได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยสำหรับวันนี้นะคะ Fang ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ